น้องตะวันฉายพี่น้อง ลูกสาวเพชรตะวันวัย 1 อาทิตย์ พี่น้องเบิ่งดูล่ะ ซอยหนุ่ยเบิ่งดูล่ะ โอ้ย เพิ่นหมานกะหมานคัก ซอยหนุ่ยเบิ่งดูล่ะพี่น้อง เกิดจากแม่สูง 135 แล้วจ้ะตัวนี้ เบิ่งกล้องสดๆ เลยเด้อจ้ะ เบิ่งการยืน เบิ่งขา เบิ่งหน้าตาเพิ่น เบิ่งหน้าตา เบิ่งแม่เพิ่น เบิ่งแม่เพิ่นจ้ะ แม่เพิ่นสูง 135 ควายบ้านๆ เฮานี่ล่ะจ้ะ บ่เอาลูก บ่เอา บ่เอา แล้วเบิ่งขาลูกบัดเนี่ย ปานว่าตัวผู้จ้ะพี่น้อง แล้วที่สำคัญ คอสามอ่อง ให้ลูกเป็นควายงาม สังเกตเบิ่งไหล่หน้า เบิ่งขาเพิ่น จะคือพ่อเบิดเลยจ้ะพี่น้อง ป๊าด น้องตะวันฉาย สะออนพี่น้อง ถ่ายไปก็ขนลุกไป เบิ่งขาเพิ่น เบิ่งท้ายเบิ่งหาง เพชรตะวันจะให้ลูกท้ายหางงามเบิดเลยจ้ะพี่น้อง เพราะว่าพ่อเขาก็หางยาว เบิ่งหางจ้ะ เบิ่งหาง นี่แม่เพิ่นนะพี่น้อง นี่แม่แล้วอะ